เราจะมีดูย้อนหลังแล้วดีใจไหมทุกคน รู้สึกเสียงในเกมมันเข้าไหมเนี่ย เดี๋ยวถ้าไม่เข้าเดี๋ยวเรา restream ให้ไป เลือกตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหลังหน้าเรามันเป็นรูปจินน่านะ TS3 ใช้ในโทรศัพท์ได้ไหมครับ ได้ครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะ แต่อาจจะต้องเสียมีค่าเสียตังค์นึง แต่ถ้า Android ก็โหลดฟรีได้ <laughs> ย้อนหลังลงเพจเหรอ เดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าอาจจะสร้าง channel YouTube หรือไม่ก็ลงในเพจนั่นแหละ มิกเล่นพระเหรอ ใช่ มิกเล่นพระครับ เราไม่แน่ใจว่าเสียงมัน หรือเราปิดเสียงไว้มั้ง ขอบคุณเกมนะจ๊ะสำหรับ1ไลค์ไหนใครบอกจะส่งรถให้เราอ่ะ เอารถมาเดี๋ยวนี้ อยากเห็นมุกพูดเสียงพระเอาไว้เดี๋ยวน้ำมันน้ำมันน้ำมันคงอยู่แค่เนี้ยน้ำมันน้ำมัน แหลกก่อ I don't know about you feeling 22 อดฟังพี่มิกสวดเซ็งจัง โดนไล่โดนเตะออกมาข้างนอกอ่ะ บางกอกไททันใช่ พี่มาขึ้น top 100ยังครับ น่าจะขึ้นแล้วนะ เอามาดูกัน ทาง Bacon ออกรองเท้ามาชิ้นแรก แต่โอมายังไม่ซื้อของนะฮะ โอมาโดย0 0เอ้ย โอมาโดย 007x ใช่ถูก อ่ะเราไปดูโอเมก้าไปเวทบู ส่วน Bacon ก็ ไปเวทบูเขาเหมือนกัน ต่างคนต่างเวทนะนี้ แล้วก็เดินมาตรงกลางต่อ จะมีประเด็นตรงกลางหรือเปล่า ก็สลับกัน ได้บูกันไปนะฮะ ปลาฉลามขึ้นบก 1 2 3ปลาฉลาม ตอนนี้ได้ไป2บัฟแล้ว Jameco ยังมีบัฟเดียวอยู่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งทักกันมาสิ ใจเย็นนะลูก Cherie อยู่เลนบนเจอ 2-1 เจอสลิมกับโอเมก้าจะหนักหน่อย แต่ว่า ด้วยตัวของมาหลอกแล้วมันทำให้อยู่เลนง่าย ก็ ถ้าไม่โดนแก๊งหรือว่า 3-1 อะไรอย่างงี้ก็น่าจะไม่เสียป้อมนะ อาจจะยากสำหรับนาตาย่านิดนึงถ้ามาเจอกับตัวใหม่เบต้า ต้อง position ดีๆ ตอนนี้มามังกรเล็กกันอยู่3ตัวนะคะสำหรับทีมวิน มังกรตัวนี้ใครจะได้เพราะว่า Bacon ก็มาเติมอีกแล้ว2คนมีการ fight กันเกิดขึ้น Bacon น่าจะได้เปรียบนะตอนนี้ แต่เลือด low กันหมดทุกคนเลย เปต้ายืนอยู่ข้างหลัง แล้ว 4-1 น่าจะเรียบร้อยไปแล้ว 3 ตัวสำหรับ Bacon นะคะ มังกรตัวเมื่อกี้ก็เป็นของ Bacon นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มถโถมไปเลนล่างแล้ว เพราะว่าจะต้องมาคุมมังกรตัวใหญ่ตรงนี้ แล้วก็เหลือไปเห็นบูพอดีก็เลยต้องแหมบูก่อน <laughs> ต้องบูก่อน โอเมก้ามากันนะคะ แต่น่าจะไม่ตายเพราะว่ามี skill หนี แล้วเจอพี่มาร์คยืนฉีดไป เรียบร้อย เปต้าตายคาที่ น่าจะโดนไดนะคะสำหรับเทน อ๋อ 007 ไดไปแล้ว และ Jameco ก็ตามเข้าไป และนาตาย่าพี่มาร์คที่แทงป้อมอยู่ จะสู้เทนได้ไหม <laughs> เทนไม่ตาย มีการปะทะกันตรงบลูนะคะ Jameco น่าจะสู้ไม่ได้เพราะไม่มีบลู แต่เพื่อนจะมาซ้อนทันหรือเปล่า ซ้อนทันนะ แต่ตอนนี้ด้วงน่าจะไม่รอด <laughs> อ้าวพี่มาร์คจบแล้ว โอ้อะไรเนี่ย ไม่ถูกต้อง Cherie กระโดดลงมาอย่างสวยงามนะฮะ กระโดดทับหัวไปตาย ถ้าเกิดจับกล้องผิดพลาดก็ขออภัยด้วย เพราะว่าไม่ค่อยถนัดไง ไม่ค่อยถนัด เหมือนเล่านิทานเลย จริงเหรอ รำคาญไหมเนี่ย เราพูดไม่เก่ง พี่มาร์คอยู่กลางทางเจอกับเทนะฮะ Excalibur ไปดิ Excalibur ตอนนี้มังกรเกิดแล้ว Cherie อยู่ด้านบนกับ2ตัวกับเลือดครึ่งหลอดนะ เลือดน้อยเหมือนกัน แล้วก็ทาง Bacon ลงไปคุมบลู บูเกิดพอดี คือบูเนี่ย ถ้าเราลาดเขาได้แล้วอะ เราจะรู้เวลาเลยว่าตัวต่อไปจะเกิดตอนไหน เพราะว่ามันจะชนกับที่บัฟหมดพอดี เป็นทริคอีกอย่างหนึ่งสำหรับในการเวทนะ แล้วตอนนี้ก็มาคุมมังกรเรียบร้อยแล้ว มังกรตัวเล็กทาง We Are Winner ก็เก็บไปตัวเล็กข้างบนเมื่อกี้ ก็มังกรตัวใหญ่ตัวที่2น่าจะตกเป็นของ Bacon แต่ตอนนี้เป็นมังกรลีกลับไปแล้ว เพราะว่าไปเอาไอ้นี่ก่อน เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะคะ บางทีอาจจะมีหลุดบ้าง นิดหน่อย ก็ขออภัยด้วย แต่เดี๋ยวต้นเดือนจะเปลี่ยนแหละ น่าจะดีขึ้น กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว Bacon จะใช้มาหลอกแข่งไหมครับ ก็ถ้าไม่โดนแบนก็น่าจะต้องมีในเกมนะ เพราะว่า มันไอ้นี่กลับมายัง ไปดูตรงนี้ต่อ มีที่มาร์คโดนกระโดดทับไปแล้วน่าจะเสียชีวิต แฟดก็ไม่ช่วยอะไรนะคะ ตอนนี้ 3-1 ไป มายังวะ ขึ้นยัง เอ้ย ตอนนี้ Cherie โดนข้างบน รอดไหม รอด เพราะว่ากระโดดหนีได้ โอเค ลองกด refresh ครั้งหนึ่งนะ ใครถ้า มันหายไปหรืออะไรเงี้ย อัพโหลดเยอะๆ พากเสียงคิกซี่ฟังหน่อยครับ เกมนี้ไม่มีคิกซี่อ่ะ <laughs> Jameco ตอนนี้โดน สลิมโดน Jameco ซัดไปเรียบร้อยแล้ว รู้สึกเวลาเกิดบูจะประมาณ1นาทีเท่าไหร่นะ 40 หรือ1นาที20 ประมาณเนี้ยจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวไปดูมาให้แล้วบอกอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ได้ป้อมไปแล้วนะคะสำหรับ 007X เรียบร้อย เทนเพิ่งมาถ่ายเข้าไป 007 จะตายไหม ไม่ตาย น่าจะเป็นทาง We Are Winner มากกว่านี่ เรียบร้อย 2 ตัว โอเมก้าจริงๆ ถ้าไม่เล่นปวดจริงๆ มันจะเป็นตัวที่ทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเลือกมาแล้ว แต่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ คือถ้า เจอโอเมก้าเนี่ย พยายามอย่าไปวิ่งตามมัน เพราะว่า มันวิ่งไว แล้วก็จะทำให้เราเสียเวลาในการทำอย่างอื่น คือเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า แต่ถ้าคือไปวิ่งตามมันก็คือจบ ทำไมพี่ Jameco ออกดูดเลือด2อัน ไปดูที่ของกันบ้าง ทำไมถึงออกเลือด2อัน เพราะว่า เวลาไฟท์เนี่ย เวลาเราเล่นเป็นทีมในแบบระดับสูงๆอ่ะ เขาจะ เขาจะไม่นี่ไม่เข้าสุด คือเวลา fight อ่ะ จะสังเกตว่าเวลาเจม fight เจมจะแบบถ้าเลือดถ้าเข้าไปทำซีซีให้เพื่อนทำ knock up ให้เพื่อนแล้วโดน skill มาเลือดเหลือครึ่งหลอดเจมก็จะวิ่งเข้าป่าแล้วก็ไป ตีเต่าตีสัตว์ป่าตีอะไรก็ได้เพื่อดูดเลือดกลับมาแล้วก็กลับเข้า fight ต่อ คือพอออกดูดเลือดสองอันมันจะทำให้แบบดูดเลือดไวขึ้นเยอะมากเป็นข้อๆเลยอ่ะเออ Cherie จะตายไหมเฮ้ยดูดเลือดยังทันน่าจะได้อยู่ ส่วนคนทำ damage ก็เป็น MeMarkz กับ 007X นะ น่าจะไม่รอดสำหรับเทนตัวนี้ เรียบร้อย เรามาดูกันว่านี่ แล้วก็เข้าป่าต่อมาเอามังกรจากเลือดน้อยๆเห็นปะตีทีหนึ่งตีสองที เริ่มขึ้น มันคือมันไม่ต้องกลับบ้านอะมันแบบว่าอยู่ได้ตลอดเวลาคือถ้าไม่ตายอะไรเงี้ย ใช่ อ้าวข้างบนเอสไปแล้วระหว่างที่ระบะอธิบายของ Jameco อยู่ โอเมก้าไม่ป่วนก็เก่งแล้วดันป้อมโหดมากใช่แต่ว่า ถ้าเล่นเป็นทีมอ่ะเออมันก็จะต้องมีวิธีจัดการกับโอเมก้าซึ่งมันโดนเคาน์เตอร์ง่าย อืม FC พี่ Jameco เลยเออดูของดูที่ของนะฮะส่วนใหญ่ทาง Bacon จะออกเป็นรองเท้า ต้านทานสถานะก็คือลดการเกิด CC นั่นเอง คือเกมนี้มันเป็นเกมที่ skill cooldown ไวแล้วก็ CC ไวมันทำให้ CC ไวการที่ออกอย่างเงี้ยทำให้แบบวิ่งก็ไวไป gank เพื่อนไวไปเวทป่าไวแล้วก็ลด CC ที่โดนไปด้วย ก็น่าจะคุ้มกว่าถ้าเล่นเป็นแผน invade หรือว่าเดินไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างงี้ Jameco นะคะฟาร์มไปดูที่เงินเห็นไหม Jameco 6,700กับป่าอีกฝั่ง คิกแน็ก 4,500เงินห่างกัน 2,000น่ะ เพราะว่าโดนเวทป่าไปเยอะมาก ก็คือด้วยความที่กดแรง55มันหาห้องยากมากหาห้องนานมากก็เลยต้องไปนัดเป็น scrim แทนอย่างงี้ พี่มาร์คเพิ่งเกิดนะ ยังไงถอยไม่ทันแล้ว Cherie ก็เลยทิ้ง 007 ไว้ข้างหลัง <laughs> ถ้ารู้ว่าช่วยไม่ได้ก็ถอยออกมาดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียมากเกินไป เพราะถ้าเมื่อกี้ ถ้าตาย ถ้าตายสองตัวอาจจะโดนเสีย Dark Slayer ได้เลย ระหว่างเคสกับลัมเบอร์ตัวไหนดี จะซื้อครับ เคสเป็นตัวที่เล่นยากพอสมควรนะ คือแบบจังหวะอะไรเงี้ย มันต้องคุยกับทีม มันน่าจะเป็นตัวที่เหมาะกับเล่นทีมมากกว่า ส่วนลัมเบอร์ ถ้าเน้นกด solo rank ก็น่าจะดีกว่านะฮะ เนี่ยโอเมก้ามันเป็นตัวที่น่ารำคาญเพราะว่ามันตามยาก <laughs> ถ้าไม่มีซีซีเยอะจริงๆคือมันไม่ตายอะ แต่ตอนนี้ เนี่ยดูดิ เป็นตัวที่น่ารำคาญมาก คือแบบปล่อยมันไปเหอะ อย่าไปตามมันเลย ไปเอ็นดีกว่าใช่ไหม มาดูที่ Jameco กันนะฮะ เข้าไปแล้ว ปุ๊บปับ ปุ๊บปับ MeMarkz ไม่ตาย ตายไหม โดนคิกแน็กน่าจะตายอยู่ <laughs> เพื่อนไม่ฮิวให้ อ่ะหรือยังไม่ได้ฮิว อ๋อ ฮิวยังไม่ขึ้น แล้วไป Bacon ยังอยู่เฟิร์สไหมครับ อยู่ครับผม ปั่นไปสำหรับ 007x โอ้โห เทน damage รุนแรงเหลือเกิน Cherie กับ 2-1 ของเขานะฮะ ปาดโดนนี่ True Damage แรงมาก เอ๊ะ จะฆ่าได้ไหมสำหรับโอเมก้าตัวนี้ เนี่ยดูดิมันเป็นตัวที่แบบน่ารำคาญจริงๆอะ <laughs> ไอ้กระโดดโดนด้วย น่าจะไม่รอดหรือเปล่า โดนสโลว์ไป ตามครับตาม ไม่มีมาร์คเดินมารับแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ฉีดแม่งเลย มันก็เนี่ย มานายังมีอยู่ ก็วิ่งน่าจะเป็น Jameco ที่ต้องตาม Remix ก็เดินมา ยังไง <laughs> วิ่งสวนตาม <laughs> ไล่ตั้งแต่ข้างบนนะยันข้างล่าง ตอนนี้น่าจะโดนคองมาเรียบร้อย ของที่อีกทีมเอา ตัวข้างล่างอยู่ก็นี่เสียคองนะฮะ ต้องถึงมือ 007x มันต้องเป็นตัวที่มี CC แน่นอนอะ ไม่งั้นก็ไม่รอด อันนี้ป้อมบนไปเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เปิดให้ดูของ ไฟสุดท้าย เราไม่พักแล้วกัน พี่มาร์คโดนล้วง โดนคลิกแน็กล้วง เพื่อนๆจะช่วยได้ไหม ได้สิครับ เอือ น่าจะจบแล้ว ตอนนี้ เย่ จริงๆทัวร์เนี้ยกติกาของทัวร์เนี้ยมันทำให้แบบ ต้องซ้อมกันมากขึ้นทีมต้องซ้อมกันมากขึ้นเพราะว่าไม่รู้ว่าจะโดนแบนอะไรจะเจอตัวอะไรหรือว่าจะโดนเขาแย่งตัวอะไรไปอะไรเงี้ยซึ่งทำให้แบบจากแต่ก่อนที่ มี main หลักคนละตัวคนละตัวคนละตัวเงี้ย มันทำให้ตอนเนี้ยต้องเล่นกันเป็นถึงแบบ อย่างต่ำก็สามตัวเออควรจะเล่นเป็นสี่ตัว ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าจะโดนแย่งไปสองตัวโดนแบนไปตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องแบบซ้อม ซ้อมกันมากกว่าเดิม อ่าไปดูเกมต่อไป โคตรโหดกระโดดยิง <laughs> ไงไง Jameco อะไร อย่าอย่าอย่า มิฟลงเปล่ามิฟไม่ลงมิฟน่าจะลงเป็นสำรองนะ พี่ดูคนอวดผีไหมครับว่าจะดูก่อนนอน วันนี้ได้สาระเยอะดีจังเออนี่แหละ พอเราเริ่มที่จะแบบ ไปแข่งระดับสูงขึ้นสูงขึ้นมันก็ต้องมีการวางแผนมากขึ้น มีทริคมีเทคนิคเยอะขึ้น ทัวร์นี้ตัวห้ามซ้ำกันเหรอใช่จะเป็นกฎใหม่ก็คือแบนได้ทีมละหนึ่งตัวก็คือก่อนเริ่มเกม แบนได้ทีมละหนึ่งตัวแล้วก็จะมีคนที่ first pick เลือกหนึ่งตัวก่อนแล้วอีกทีมก็เลือกสองแล้วก็สลับไปเป็นหนึ่งสอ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 งหนึ่ง เปลี่ยนจากแบนเป็นบังคับเล่นน่าจะมันอันนี้มันน่าจะแบบว่ามีข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่เขาก็เลยยังไม่เอามา ติงไม่ติด meta หรอครับถามว่ามีคนเอาเล่นไหมแต่ว่ามันก็มีนะ เออมันก็มีคนเล่นเหมือนกัน แต่ว่าถามว่ามัน work ไหมมัน ไม่ว่ามันไม่น่า work เท่าไหร่007นี่แกไม่ค่อยมาซ้อมเลยทำไมโหดจัง เป็นคนที่โหดอยู่แล้วต้องเข้าใจนะจุดนี้เขาคือเขาเล่นเกม MOBA มาเยอะทำให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมีพื้นฐาน skill play เยอะอยู่แล้วสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ย ระบบนี้จะใช้ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายขึ้นไปเออน่าจะใช่นะ Just gonna let go with my boy.